หลาย ๆ ท่านสอบถามกันเข้ามาเยอะเกี่ยวกับโครงการพักชำระหนี้ของ Toyota Leasing มีขั้นตอนอย่างไรบ้าง เรามีคำตอบค่ะ อันดับแรกเข้าไปที่แอป TLT Simply เลือกเมนู ไปที่โครงการช่วยเหลือลูกค้า ตรวจสอบสถานะสัญญา รายละเอียดสัญญาเช่าซื้อให้ถูกต้อง สัญญาที่ขึ้นสถานะยื่นเรื่อง ลูกค้าสามารถกดที่รายละเอียด เพื่อลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการ เลือกโครงการที่ต้องการเข้าร่วม โดยลูกค้าสามารถเลือกระหว่าง ปรับโครงสร้างหนี้หรือพักชำระหนี้ดังภาพนี้นะคะ จากนั้นจะขึ้นหน้าจอแบบนี้นะคะ ลูกค้าตรวจสอบข้อมูลเงินต้นคงเหลือ อัตราเพิ่มเติมจากการพักชำระหนี้ และอัตราเพิ่มเติมต่องวดจากการพักชำระหนี้ค่ะ เมื่อตรวจสอบข้อมูลถูกต้องแล้ว จากนั้นกดยืนยันการสมัครเพื่อส่งข้อมูลค่ะ เมื่อลูกค้าลงทะเบียนสำเร็จนะคะ ระบบจะแสดงหน้าจอตามตัวอย่างดังภาพนะคะ จากนั้นบริษัท Toyota Leasing นะคะ จะติดต่อกลับภายใน สิบห้า วันหลังจากที่ลูกค้าลงทะเบียนเข้ามา โดยระหว่างที่ไม่ได้รับการติดต่อนะคะ ลูกค้าอย่าเพิ่งลงทะเบียนซ้ำนะคะ ขั้นตอนต่อไปเมื่อลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการเรียบร้อยแล้ว หนึ่ง รอแจ้งผลผ่านแอปพลิเคชัน TLT Simply และ เอส เอ็ม เอส สอง เข้าแอปพลิเคชัน TLT Simply เพื่อตรวจสอบข้อมูลในเมนู ลงนามเอกสารดิจิทัล สาม ลงนามในเอกสารดิจิทัลภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมง เพื่อให้การพักชำระหนี้เสร็จสมบูรณ์ หากมีข้อสงสัยสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่อีเมล ซี เอส แอท ที แอล ที ดอท ซี โอ ดอท ที เอช หรือโทร ศูนย์ สอง หก หก ศูนย์ ห้า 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 สนใจรถยนต์ Toyota ทุกรุ่นนะคะ สอบถามข้อมูลมาได้ที่เพจ Facebook Toyota แพร่หล่อตระกูลนะคะ หรือแอดไลน์มาได้ที่ ไลน์ แอท โตโยต้าแพร่ค่ะ แพร่หล่อตระกูลขาย Toyota ซื้อ Toyota ต้องมาที่ โตโยต้าแพร่หล่อตระกูลค่ะ